จัดอีกแล้วครับ ตัวที่20ครับ โอ้โห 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 เบ็ดหมานครับ เบ็ดตะวันครับ เบ็ด TW ครับ <laughs>
ตัก นี่พวกตัก
อุ้ยเอาอีกแล้วโอ้ครับ โอ้โห สุดยอดครับตัวเบลเลอร์เลยตัวนี้
โอ้ทำใจบ่ได้มันใหญ่สุดลงไปตักเอง
เบ็ดคนมาเบ็ดคนหมาน
ตักเลย
เบ็ดคนหมาน
ได้นี่นะ
เออต้องหัวมาตัว
นี่งัดดากมันด้วย
เฮ้ย ว่าไปหัวลอยกันนี่ไม่นอก
หางฟาดก็สิขาดสิเนาะงัดดากไปว่าตักป่าทางดากเว้ย
จังหวะที่เอาซูนด่างมันจะหันหัวก็มาหาเลย
งูเฮ้ยกูนี่เนาะทีบลงน้ำซะเนาะ
นี่แรกวางเด้อ
โอ้บ่มาเลยครับ อัดไม่มาแล้วครับ มานี่แล้ว มานี่แล้ว ครับ ครับโอ้โห ยังไม่มาแล้วครับ ไงเติบครับไงเติบ โอ้โห
มาแล้วมาแล้วหัวซักมาแล้ว
โอ้ยังดีใช่ป่ะตัวนี้วะ
โอ้ยหัวมันขึ้นมาหน่อย
เรื่องขอถ้าขอเบ็ดเกลียวคีบนี่เรียบร้อยไปแล้วมันบ่อันนี้เกลียวแต่ปากนะ
ทางเดียวด้วย ที่เตรียมปากอยู่วะ
จึ๊บ
เอาแล้วแม่ไง
เรียบร้อยครับ โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ เล่นเอาเหนื่อยเลย
ยกขึ้นมาเลย เพื่อมันไหลขั้น
ต้องเป็นแขน
คันหนึ่งยัง
เกือบ
คันหนึ่งยังปลดไม่เสร็จ อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ใช่กระสัง กินอีกคันหนึ่งแล้ว โอ้โห เหยื่อเด็ดจริงๆครับ ดาวปาเกตครับ เหยื่อดาวปาเกตครับ